เซิร์ฟแล้วบอกด้วยนะ หมายถึงว่าสร้างเซิร์ฟแล้ว บอกด้วยนะ ฮัลโหลหมาเป็นอยู่ปอนี้
ฮัลโหลฮัลโหลไม่รู้ว่าในในไลฟ์จะได้ยินไหมอันนี้ไม่รู้ ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่าน
กูว่าได้ยิน
บางทีมันไม่ได้ยินไงวันนั้นมันเป็นไรไม่รู้ ไปไลฟ์กูโคตร delay เลยวะ delay ประมาณหนึ่งนาทีได้ไหมเนี่ย แบบ เจ็ดช้า เฮ้ยเน็ตผมกากครับทุกคน อะไรพี่เซนพี่เซนลองเข้ามาอย่างผม เข้ามาละ อ๋อลืมไป ต้องไอ้นี่ก่อนเนาะอ่าต้อง
ฮะ
เปิดเพื่อนยังไงอะ
แลนไง Open to LAN
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันเปิดไม่ได้อะอันเนี้ย
ได้ดีทำไมมันจะไม่ได้
ก็นี่ไงได้ได้ได้อ่า ห้าเจ็ดหกสี่สาม เห็นเห็นไหมห้าเจ็ดหก
เจ็ดหกสี่สาม
ใช่ใช่ เข้ามาดู โอ้ตอนนี้เราก็อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ ข้างๆไงเนี่ย ปิดได้ไหม ไม่ได้ปะ เออเออมันมีการอัดด้วยวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยพี่แซนพี่แซน พี่แซนเอาจริงดิพี่แซนเอาจริงดิพี่แซนใช้
เอ้ย
skin นี้อะ
ฮะ skin อะไรเอ้ยลืมเปลี่ยน skin ไม่เป็นไร มันทุ่งดอกกุหลาบเนี่ย
ใช่ไหม
เฮ้ยทำไมทำไมค่าสมองมันลดอะ มันกำลังจะมืดหรือว่ามันเพิ่งเช้า
ดูสิ อันนี้คืออันนี้คืออากาศปกติพี่ อันนี้อากาศปกติ
ทำไมพระอาทิตย์มันมืดจัง
อันนี้แสงแสงเงามาป่ะอันนี้แสงเงามาป่ะ
ไม่รู้อะไรนะมันก็ดูไม่มีเงาอะไรนะ
ใช่เหรอ แต่เราเห็นนายมีเงานะ
มันมันมันลดช้างตรงไหนวะ Why is so ช้าง
เฮ้ย
เน็ตเรามันมีขนาดนี้
มันมันขนาดนั้นเลยอะพี่
ใช่ก็คือแบบ กูเห็นมึงแบบเดินไปแบบไม่ปกติอะแบบเดินไปแล้วก็เหมือนเหมือนวัดวาแบบ
นั้นน่าจะเน็ตกูหรือเปล่า เอาละครับก็สวัสดี เอ่อท่านที่มาดูตอนนี้แล้วก็ดูย้อนหลังด้วยนะครับ อยู่เกมอะไรนะพี่แซน Minecraft
เกมอะไรนะ
Minecraft Minecraft อะไรนะ
Minecraft อะไรนะ Fear Night For
เออ อะไรก็ไม่รู้ แต่อยากมาเล่น ไป เราต้องเอาชีวิตรอดอยู่ให้ได้นะในที่ที่
เดี๋ยว
น่ากลัวน่ากลัว ตอนแรกตอนแรกจะเล่นคนเดียวละแต่เห็นพี่แซนตอบแชทพอดี ดึงเข้ามาด้วยเนี่ย แต่ว่าหน้าหน้าปกก็มีผมคนเดียวอยู่ดีแหละขี้เกียจทำไม
Let's go
เฮ้ยเราเจอหมู่บ้าน
อุ้ยมีบ้านใหม่
วีซี อ่ะเจอหมู่บ้าน วี ซี ใช่ป่ะ
ใช่เหรอไม่ใช่บ้านร้างเหรอ
ดูดิ เฮ้ยมีมีมีฐานนะมีฐาน
ไม่รู้ละเอาจริงก่อนเลยแล้วกัน
แล้วแล้วเราก็
บนบ้านว่างเปล่า
เราก็ไม่มีเตียงเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยอยากได้โตอยากได้เตาเผาอ่ะแต่เรายังไม่มีโตคาร์บเอ้ยทุยยังไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ็น พี ซี
เฮ้ย เอ็น พี ตี นี่ เออจะฮะตัว C มันกลายเป็นตัว C คืออะไรพี่แซนพี่แซนกดตัว C ให้ผมหน่อยดิ โอเคมันคือนอน
แบบมุดท่ออะไรเงี้ยใช่ไหม
เออพี่แซนพี่แซนอย่าพยายามตีสัตว์นะเว้ยเพราะสัตว์มันจะสวนเราได้
อ๋อแบบแบบสัตว์โกยตรงนี้มีรางค่ะกวางแล้วรวงข้าว
เฮ้ยนี่ ใช่เออเออ เฮ้ยพี่พี่แซนได้ยินไหมได้ยินผมไหม
เน็ตช้าเดี๋ยว ได้ยินได้ยินเดี๋ยวนะ
ผมผมว่าผมว่า แล้วทำไมต้องเป็นกู
แล้วซอมบี้มาจากไหนเนี่ยโอ้โน
คน เฮ้ย แล้วผมได้เหล็กไงพี่แซนผมได้เหล็ก
โอเคผมเดินหนีมาแล้วผมเจอบ้านตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยพี่แซน มี creeper
ผีมันมาเลย
เอ้า creeper ไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้อะตอนนี้ลงมาก่อน
เฮ้ยควิ
เอ้ย
เฮ้ย creeper ไปไหนแล้วอ่ะ ออน
มันอยู่ในบ้าน
นู่นไงกูเห็นแล้ว มาแล้วพี่ มาแล้ว
แล้วเน็ตผมกระโปงมากเลยตอนนี้
ใช่เหรอ เออจริง พี่ พี่ใส่หน้ามันดิ เฮ้ยเดี๋ยวสองตัวเลยเหรอเมื่อกี้เห็นตัวเดียวอยู่เลย พี่พี่
เอออะตอนนี้ตอนนี้เรา
เออพี่โดน
เจอบ้านตรงนู้นอะเดินดูบ้านก่อน
แต่พี่โดนระเบิดนะเมื่อกี้
อ่ะเออ เหมือนว่าเน็ตผมจะแย่จริงๆนะเนี่ยนะ ผมยังไม่ตาย
ไม่แต่แต่มึงไปไหนแล้วอ่ะกูไม่เห็นมึงแล้วอ่ะ
เดินไปตรงบ้านตรงข้ามอ่ะมี เอ็น พี ซี ตรงนั้นด้วย
อ้าว เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพี่แซนเออกูเห็นกูเห็นเด็ก
ข้ามน้ำอยู่
กูเห็นเด็กเด็กมัน ข้ามน้ำไหนวะ
เออตอนนี้ มันอยู่ตรงนี้บ้านใคร
เห็น เห็นเด็กมันเด็กมันไปเนื้อโผล่มาหาผมอะพี่ คนน่ากลัวเลย
น่ากลัวจริง
กำลังว่ายน้ำไปตามที่พี่แซนบอกนะไม่รู้ทางเดียวกันปะ หรือหรือเราอยู่กลางน้ำนั่นดีวะพี่
ไม่ดูเดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแม่เรียก
อันนั้นตัวอะไรอะม้าม้าม้าแหละ ม้าแหละมั้ง มากอ่ะ แพ้เรา เฮ้ย กูไม่ใช่พี่แซนละ ชาวบ้านปกติ แย่ละกูหลง อ้าวใช่วะ save ก่อนแล้วกัน นอนได้ปะ ชาวบ้าน ก็ขนบ้าเลย เรามี ไม่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็น ปรับเสียงแล้วกัน ยี่สิบ ก็ไบเนตนี่ ไบเนต จะปรับไม่ได้แหละเพราะเราใส่ shader อาจจะค่าเท่ากันอุ้ย ปีใหม่ ไม่ไม่บักให้ แต่มาแล้ว
มา
ไลฟ์เป็นไงบ้าง
แม่ส่งมาให้ครับ
สวัสดีครับเอ้ยจานบอลมาเมนว่ะ เอฟ ซี นะครับจานเอกคิดถึงพี่แซนมากเลยได้ยินครับพี่เอกหล่อจังเลยครับ
โอ
คิดถึงพี่แซนจังเลยครับไหนพี่แซน
้
พี่แซนน่าจะพี่แซน กินเท่จังครับแสงเงาครับพี่ฮะ แสงเงามาครับ What the ฮะ พี่เป็นไรอ่ะ สี่ เอฟ ซี คนดูเขาเป็นไร ผมไม่ถนัดเลยว่ะ อะไรเนี่ย
ผมผมก็ไม่ถนัดเหมือนกันแล้วก็ดูดูความปิงของผมสิ
ไม่กูไม่ได้พูดถึงความปิง พูดถึงการย่อกูเนี่ย มันมันปรับปุ่มอื่นได้ไหมโหแล้วปุ่มเยอะชิบ ปิ่งเลยเฮ้ยอันนี้ป่ะ ไม่ใช่อันนั้น V แค่เนี้ยปรับเป็น I แล้วกัน เราไม่ได้ใช้ ก็ น่าจะได้ละมั้ง ซีเราจะซูมไม่ได้แต่เราหันยัง เราว่าเราต้องตัดไม้นะพี่แซน แล้วพี่แซนคิดว่าเราจะเอาไม้จากไหนอะ เฮ้ยในสมุดนี้มันมีอะไรปะ เฮ้ยมีเตียงฟรี สวย ขอเลย
คือมันน่าจะน่ากลัวเฮ้ยแต่นะ
เราเราไปหมู่บ้าน
รู้สึกเหมือนว่าเราเราเคยเล่นเราเคยเล่นอันนี้ด้วยกันหรือเปล่าอะ
เคยเคยเคยลองอยู่แค่แป๊บเดียวอะ
แป๊บเดียวที่แบบมันมีตัวอะไรสักอย่างมารุมล้อมเต็มไปหมดเลยแล้วเราก็ตายแล้วคือตอนนั้นเน็ตเราก็กระโปกเหมือนกัน
ใช่ แต่ว่าตอนนี้มันจะมืดแล้วนะพี่แซนเราว่าเรารีบย้ายออกจากตรงเราไปหาบ้าน
ประเด็นก็คือ
เราอย่าไปหาไม้เลยพี่เร็วเข้า
ขนมปังเราอยู่ไหนอะเห็นขนมขนมปังเราไหม
อยู่อยู่ที่กู
โอเคดีดีดี
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมันมีหัวฟักทองเต็มเลย ว่าตัวเนี้ยไม่ดี เจอปะ แต่กูลืมไปว่ากูเดินมาคนเดียวอยู่อันนั้นพี่แซนใช่ไหม มันกดซูมไม่ได้โคตรแย่เลยอ่ะ
กำลังเดินไป
เฮ้ยนี่ไงเราเอ๊ะเราเจอฟางไอ้ แต่ว่าน่าจะมีอาหารกินแหละ
ขุดเอาเลยขุดเอาเลย
เฮ้ยเราว่าต้องคาไปด้วยติดตัว จริง
ขุดอะไรขุดเอามาให้หมด
อุ้ยเชี่ยกูตกใจเลยพี่
เดี๋ยวเราไปตัดไม้ก่อน
พี่แซนเอาเอาอาหารไหมอาหาร แต่ว่าไปผมก็หิวแล้วกินสักคำ
เอาเอาเอา
อ่ะไปไปไป ไปผมชิ้น อีทำไมต้นไม้มัน น่ากลัวจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวมาตัดแบบนี้เหรอเหี้ยแล้ว เราว่าเราแตกแน่เลยวะ
ตัดแบบไหนว่าชิบหายแล้วแล้วคือเน็ตถึงกระโปงอ่ะ
มันมันตัดแบบ
โอ้
แบบเป็นเป็นเป็น step อะ
โอ้
เฮีย
เพิ่งโหลดมาด้วยนะ
อย่า creeper มานะเว้ย โอเคโอเคเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ก็ไม่แย่มาก มั้ง
ไม่แย่มากแต่ก็แย่อยู่
ใช่ อุ้ยเสียง สาวเพลงแม่ง พี่แสนได้เปิดซาวเพลงไหม
ไม่ปิดไปแล้ว
ซาวเพลงแม่งก็บิวได้อยู่นะ ใช้ได้เลยอะ
ก็คือถ้าไม่มีผีนะก็คือน่าเล่นมากเลยนะ
ถ้าถ้าไม่มีอะไรนะ
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีพวกผีพวกนั้นอ่ะ
อ่ะแล้วมันจะหลอนยังไงอะนั่นแล้วแล้วพี่ไปไหนละเอ้าพี่อยู่นู่นเหรอไอ้ชิบมันมันเห็นชื่อยากมากเลยอะ
นี่
เหลือก้อนเดียวทุบได้ปะ
เน็ตเรามันกระโปงเกินไป
ไม่เป็นไรพี่ ขอพี่พี่อยู่กับผมผมก็ไอ้เหี้ยพี่วาร์ป ไปไหนแล้วอ่ะ
ประมาณนั้นแหละครับท่านผู้ชมเราเน็ตกระโปง
เฮ้ยเราไปอยู่บ้านกลางเกาะเหมือนเดิมดีไหม
โอเคงั้นก็ไปกัน บอกเลยว่าถ้าเกิดจะอยู่นี่คือต้องอุดบล็อกไว้เลยแหละเอ้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ว่ามันจะมี killer ที่มัน warp เข้ามาในบ้านเราได้หรอวะ
ใช่พี่เพราะงั้นเราจะอยู่กับที่ไม่ได้นะตอนนี้
เออแล้วคนเน็ตกระโปรงอย่างผมจะไปรอดอะไรแล้ว
ไม่เป็นไรพี่พี่แค่แบบเดินเข้าไปแจกอะ
เออ
พี่พี่จะตีกันทำไมครับว่าต่อ ตีตอนไหน ยังไม่ตีเลย แต่มันมันโชว์ แกม เราไม่ได้มีจอคอมสองจอแบบเขา เข้าอ่ะ ใช่ไหมพี่แซน อันนี้บ้านใครขอยืมอยู่แล้วกันนะ มันมัน
โอ้โหกว่าจะกินข้าวเสร็จ
อะไรนะขวาใครจะกินข้าว
ผมผมจะกินข้าวเสร็จใช้เวลาประมาณหนึ่งนาที
ผมที่ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ แล้วผมก็
อยู่ในเกมอะ
อ้าว โอ้ ทำอะไรเนี่ยอ๋อผมจะคราฟ pickaxe แล้วกัน ก็ขวานสักหน่อยแล้วเอ้ยขวานไม่ต้องหรอกเดี๋ยวเราได้หินแล้วก็ค่อย craft ขวานหินเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไร ตกใจไอ้เหี้ยนึกว่าชาวบ้านเป็นบ้า หลอนเลย ก็แต่เราเราจะขุด จะมอง เอ็น พี ซี ตัวไหนดีเนี่ย อีกตัวหนึ่งก็เยี่ยวเล็ดอีกตัวหนึ่งก็สุขภาพดีแต่เป็นคนบ้า มัน save มัน save ได้ใช่ไหมเนี่ย แต่มันนอนไม่ได้เนาะ
เฮ้ยมันก็ save ได้อยู่
แต่มันนอนไม่ได้ดิเรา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 
อ่า
เรามีย้ายลุย
นอนแล้วมาเกิดความคิดใหม่
เฮ้ยพี่แซน ทุบทุบเตียงทุบเตียงข้างล่างทุบเตียงข้างล่างเราไว้ข้างบนดีกว่า
ฮะ
อันนี้พี่แซนหลบหลบพี่แซนหลบ อ่ะพี่แซนจะ save เตียงไหนผม save เตียงดำ ว่าเราเราควรเราควรอยู่ในที่ที่ปลอดภัยเว้ยเราเราอยู่ในบ้านดีกว่า
อ่า อืม
แล้วเราก็จะขุดลงไปข้างล่างโอเคไหมพี่แซน
โอเค งั้นเดี๋ยวผมคราฟบันไดถ้าผมคราฟทัน
แต่ผมว่าต่อให้เราขุดอย่างเงี้ยเราก็ไม่น่าปลอดภัย เฮ้ยดินอะไรอ่ะ อ๋อกาวิลแหละแหม แย่ละ
โอ้กว่าจะข้ามแต่ละอย่างได้มันช่างนานซะเหลือเกิน
พี่แสงก็กดคลิกเข้าไปสิ
โอ้กดคลิกเข้าไปแล้วมันเน็ตกระปุกไงจานแล้วแบบ ใช้เวลาสักประมาณสามสิบวิกว่าจะได้แต่ละอย่าง
ต่างจากปกติยังไง <laughs>
หรือแม่ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีอะกว่าจะกดได้
เฮ้ย เออลืมอ่ะกาวิลอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สติค่าสติรถไม่ได้ค่าสติรถ โอเค จะได้อยู่ ถือว่าวางไวนะ อีกอะไรพี่แซนเปิดประตู
ใช่
ได้ยินอะไร ขอเจเหล็กหน่อยได้ไหมอุ้ยพี่แซนทุบกระจกเหรอ
ใช่
พี่แซนทุบทำไมอ่ะ
อุดรูไว้
ว่าอุดเฮียนี่ดีกว่า เนี่ย
มันทุบก็เออมันมีบางตัวที่มันทุบกระจกได้เนี่ย
ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าไอเนี่ยเรามันทำให้เราบ้านเราแคบอ่ะ ออกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว จังเลย ถึงเลยอ้าว อ้าวกาวิล คล้ายกันเลย
ฮะ
อะไรอ่ะ แฟนเจออะไรก็บอกกันพี่
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เจนะอย่าหลอกกันนะ รักกัน
เน็ตเราแค่กระโปงเลยเนี่ย
เราต้องรักกันไว้เถิดระเบิดกว้างกันนะ
มันมันอาจมันอาจจะไม่ใช่เน็ตแต่ว่ามันอาจจะเป็นแบบ
พี่กู
เป็นที่ เซิร์ฟหรือเปล่า
ไม่รู้อะแต่มึงลองกดแท็บดูดิ โคตรเท่เลยเพื่อน
ถ้าเกิดกูเปลี่ยนเป็นหัวเซิร์ฟเน็ตมึงจะเป็นแบบนั้นแทนได้เปล่า
ไม่รู้ดิ ถ้าถ้าเน็ต host lag กูก็ lag อันนี้อะไรอ่ะใช่เหล็กปะไม่น่าใช่เหล็ก ว่าแล้ว cobblestone cobblestone จ๋า cobblestone อุ้ยเจอถ่านโอ้ในที่สุดเจอถ่านแล้วเรากำลังจะมีแสงสว่างเรากำลังจะเจริญแล้วพี่
ดีมาก
ใช่ไหมเราใกล้จะเจริญแล้วเจริญหวบหวบอ่ะ
หมายถึงว่า
พี่พี่แซนพี่แซนไปไหนครับพี่พี่เอกพี่เอกพี่แซน
เออเจริญแบบเจริญเจริญ ผมก็อยู่ที่เดิมมาโดยตลอดนะ
นั่นสิผมไม่รู้เหมือนกันอ๋อเขาน่าจะไอ้นี่เอออะไร YouTube กูมา delay อ่ะจริงๆจริงๆเขาน่าจะอยู่ช่วงตอนที่มึงหายไปโดน creeper ระเบิดว่าใช่แน่
อ๋อ
ๆว่าใช่ว่ะ ไม่ครับเอ้ยมันกระจอกนั่นไงมันไปตรงมันอยู่ช่วงที่นี่แล้วอ่ะทำไม YouTube มัน delay เป็นครึ่งชั่วโมงหลายนาทีมากไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงอาจจะครึ่งชั่วโมงแต่ไม่รู้ว่าเน็ต YouTube มันเสถียรป่ะยังไงดี frame rate มันจะ lag ป่ะอันนี้ไม่รู้ได้เหล็กมาสิบก้อนเหรอพี่โคตรฟรีกูมาจากทางไหนอ่ะอ๋อละ
ประตู
เออพี่แซนข้างนอกมืดยังอ่ะ
แต่ผมไม่รู้สิเน็ตมันน่าจะยังไม่มืดนะ
เดี๋ยวช้าขนาดนั้นเลยเฮ้ย
เล่นมดนี้ทีไรเน็ตเป็นอย่างนี้ทุกที
พี่หมอกลงพี่คนน่ากลัวเลยพี่พี่ช่วยด้วยเอออ้าวแซนอะไรอ่ะพี่แซนกดอะไร
ปาร์ตี้
คืออะไรวะแซนทำอะไร
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันปาร์ตี้ไง
แต่ข้างล่างเมื่อกี้โคตรน่ากลัวเลยพี่ทำไมถ้าเราปาร์ตี้เราจะตีกันไม่เจ็บเหรออ้าวก็เจ็บเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ก็เจ็บเนี่ยเจ็บเจ็บแล้วพี่แซนจะขับอะไรไปเอาวางเอาวางบล็อกอย่างเงี้ย
โอ้มันมันยังมันค้างที่กล่องครับเนี่ยมันยังกดเข้าไม่ได้เลย
จะไหวไหมเนี่ย
ผมเพิ่งโดนตีไปเมื่อกี้
แต่ตีไปได้หลายนาทีแล้วนะ <laughs> ตีไปหลายนาทีแล้วนะ
<laughs>
ตัวพี่แซนแม่งเพิ่งเด้งไงเอ้ย What What the fuck อะ เห็นพี่แซนตึงจริงวะ เน็ตผมก็ตึงเหมือนกันรู้สึกเหมือนไลฟ์ตอนนี้แม่งหยุดไปละ ไลฟ์ผมเนี่ย เฮ้ย พี่แซนได้ยินผมปะ
ไม่ได้ยินอ่ะ
แล้วพี่แซนเดินไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ใต้ดินกำลังเดินขึ้นไป
อยู่อยู่ข้างล่างนั่นแหละละ เป็นเพื่อนผม ก็แต่ตัวครับหายไปไหนวะ อ๋อวางไว้บนบนบ้านนี่วะ What the fuck บนหัวบ้านเอ่อบน ใต้หลังคา แบบคนอื่นเขาเล่นเขาเล่นเขาเล่นเกมนี้กันไปนานแล้ว เราเพิ่งมาแค่อยากลอง เขาเล่นกันจนจบแล้วเราอาจจะแบบไม่จบหรอกแค่มาลองลองเย่ๆเฉย
เฮ้ยเขาเล่นกันจนจบเลยเหรอ
ๆใช่มั้ง เราแค่มาแบบเย่ๆ มันดูน่ากลัวว่ะ ขอ ปิด
อู้
ปิดด้วยอะไรดีอันนี้บล็อกอะไรอ่ะ อะไรก็ได้ขอให้เป็นบล็อกเอาหมด เฮ้ยใบไม้อ่ะ ว่าปิดเพลงดีกว่าวะเพลงมันแบบ